ครับมาดูวิทยุเทปนะครับ ตัวนี้ของ Philips นะครับ โมเดล AQ5120 นะครับ ก็สภาพภายนอก body ไม่ค่อยสวยนะครับ แล้วก็มีรอยไหม้ ฝาปิดรางถ่านไม่มีนะครับ แล้วก็ตัวเลื่อนสวิตช์นี่หายไปนะครับ แต่ว่ายังเลื่อนได้อยู่นะครับ ต้องหาอะไรมาเขี่ยเลื่อนใช้งานได้นะครับ ตัว AM FM ใช้งานได้นะครับ แต่ว่า AM รับได้ไม่กี่ช่องนะครับ เทปใช้งานปกตินะครับ เดี๋ยวเราลองให้ดูครับ ลองเทปดูก่อนนะครับ
ฉันรักไม่เป็นสักคน ที่จริงฉันไม่มีรักสักคน
ก็ฟังก์ชันปกตินะครับ เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสิริเรือลงจนว่าไปงงลงทางเรียบร้อย
ขณะติด
พาทำมาเนี้ยจับวัด
ไม่ได้ทำประมาณ
ประมาณทำออกกำลังกายอะทุกเช้าวันไหนมีทำวัดคุณทองอินเขาก็จะพาออกกำลังกาย จ้ะ
น้อยละ
โอ้ยพอ
เพลง
คนไทยปีละ 20,000 ราย
ปุ้ยนะครับถือว่าเป็นสะใภ้เมืองน่าน
สมาธิสั้นค่ะ เรามา
ก็ FM
ดูเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีการ
ค่อนข้างชัดเลยครับ เดี๋ยวลอง AM ให้ดูนะครับ
จารุวรรณเป็นตัวแทนใน12นักษัตริย์ ชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเส็งมะเมียมะแมวชาติเทียนทองนี่แหละ
รับไม่ค่อยได้นะครับ AM ครับ ก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้